อืม แล้วก็ดูหุงข้าวนะครับเอาผ่าดูนะครับ น่าจะสุกแล้วนะครับ ว้าว เรียบร้อยนะพี่น้อง ขาวโบ๊ะเลยหอมนะครับ จัดไปอย่าให้เสียครับ ว้าว นี่ครับ หน้าตาน่ากินนะครับพี่น้องครับ ยอดนะครับ
เย็นมาก
มามาพี่น้องครับเรามากินข้าวเหนียวด้วยกันนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมที่โลกคนดอย Channel เช่นเคยนะครับ เย็นวันนี้กับผมกับคุณลุงแล้วก็น้องชายนะครับ พี่น้องเราจะมาสร้างที่พักที่ไร่นะครับแล้วก็นอนค้างคืนนะครับแล้วก็หาอาหารตามไร่นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ เริ่มหนาวแล้วนะครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับ ก่อไฟแล้วครับพี่น้องเพราะมันหนาวนะครับ พี่น้องครับอันนี้คุณลุงจะพาหุงข้าวนะครับ ในกระบอกไม้ไผ่นะครับพี่น้องครับ คุณลุงเหนื่อยแล้ว พี่น้องครับตอนนี้เริ่มที่จะมืดแล้วนะครับ อันนี้ก็เครื่องในไก่ย่างนะครับพี่น้องครับ เราเปลี่ยนบรรยากาศมากินที่ไร่นะครับ คิดว่าน่าจะอร่อยกว่านะครับ โอเคลุยจัดไปอย่าให้เสียนะครับ สนุกสนานนะครับพี่น้อง เครื่องในไก่น่าจะสุกแล้วนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ดูหุงข้าวนะครับเอาผ่าดูนะครับ น่าจะสุกแล้วนะครับ ว้าว เรียบร้อยนะพี่น้อง
ต้องดูแต่อร่อย
ขาวโบ๊ะเลยหอมนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับ คล้ายๆกับข้าวหลามเลยนะพี่น้อง
ดูแต่อร่อยเนาะ
โอ้โห ลองชิมดูนะครับ สุดยอด
ดูแต่ว่าไหน
น้ำมูเยนะ
น่ากินนะครับพี่น้อง ข้าวร้อนๆกับเครื่องในไก่นะครับ กินกันหลายๆคนเลยนะ สี่คนครับ กินด้วยกัน
อะไร
มามาพี่น้องครับ เรามากินข้าวด้วยกันนะครับ จัดไปอย่าให้เสียครับ
โอเคเลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
ผมบอกว่าโอเคนะครับพี่น้องครับ อร่อยนะครับ
วัดเลย ต้นไหนไปตอนนี้ต้นนี้เยอะเลย ไปไปเลย เอามาแต่โอเคโอเค เนี่ย
สนุกสนานนะครับพี่น้องครับ กินข้าวด้วยกัน ในมื้อค่ำนะครับ
ก่อนมาแต่
หน้าหนาวด้วยนะครับ หนาวสุดๆเลยครับ นี่นะครับ
อยู่ได้แต่อร่อยอร่อย
ยอดเลย เย็นเจี๊ยบเลยครับพี่น้อง กินข้าวร้อนๆอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยเหรอ
กินได้กินได้
<laughs> เลยเหรอวะ เลยว่าก็ละโอเคโอเค อร่อยไหมทุกคน
อร่อยจนไม่อยากจะพูดนะ
อร่อยอร่อยไม่รู้ถามแล้วก็ไม่ตอบ
กินอย่างเดียว อ่าปลาตอกก็เราขอมาให้หน่อย
คุณลุงน่าจะอิ่มแล้วนะครับพี่น้องครับ <laughs> ดื่มน้ำในกระบอกไม้ไผ่นะพี่น้อง รสชาติดีนะฮะ สนุกสนานนะครับพี่น้องครับกินข้าวก็อร่อยนะครับ แต่ว่าอากาศนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ มะละกอนี่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะพี่น้องเย็นธรรมชาตินะครับกินข้าวเสร็จก็กินผลไม้ตามนะครับ มะละกอนะครับ สนุกสนานนะครับ
<laughs> นั่นเหรอ
ไม่ว่าเหรอ
ร้องเพลง ทุกคนร้องเพลงด้วยกันนะครับ
ซอซี แฮซิเปตรยวา แฮซิเปตรยวาแฮซิเปตรยวา
แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว
มีพลังสู้ไปสู้สู้
มีพลังยิ่งใหญ่
เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู
พี่น้องครับหลังจากที่กินข้าวเสร็จร้องเพลง เสร็จก็หุงเราจะหุงข้าวเหนียวด้วยกันนะครับ แต่ว่าเราจะหุงที่ แบบว่าใน กระป๋องเบียร์นะครับพี่น้อง เรามาดูด้วยกันนะครับ โอ้ได้หนูตัวนึง เทลงไปนะครับ แล้วก็เทน้ำตามด้วยนะครับ ทดสอบดูนะครับว่าจะได้ผลไหมครับรอดูด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ อันนี้มาเพิ่มไปแล้วนะครับหนึ่งคนครับ คุณป้านะครับ มาตามคุณลุงแล้วนะครับ
อะไรพี่บัว
คิดว่าน่าจะสุกแล้วนะครับข้าวเหนียวครับ ดูซิว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ข้าวเหนียวหนูย่างพี่น้อง
เอ้ยกินหอมจะเลย
ทุกเคยเลยปะ
อันนี้ก็หนูย่างนะครับพี่น้องครับ ใส่เครื่องปรุงรสแล้วก็ย่าง แล้วก็มากินกับข้าวเหนียวนะครับ
เออบออยู่ละมือพะพอ
ข้าวเหนียวน่าจะเสร็จแล้วนะครับ ว้าว นี่ครับ หน้าตาน่ากินนะครับพี่น้องครับ ยอดนะครับลองชิมดูนิดนึงนะครับ เล็บดำนิดนึงนะครับ เล็บผมดำนิดนึงนะครับ
เพราะว่าจะหนัก เย็นมาก
มามาพี่น้องครับเรามากิน
แกน้ำแม่เลย
ข้าวเหนียวด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวพี่บ่ามอสวะ
จัดไปอย่าให้เสียนะครับ
อะไรโดนเนี่ยอ๋อ
กินด้วยกันคนละคำสองคำนะครับ กินเล่นๆนะครับ
อืม ตะกอบอ่ะ
ทุกคนกินน่าจะอร่อยนะครับ <laughs> มีความสุข ที่ได้กินข้าวเหนียวนะครับ
เวียนนะ
ร้อนร้อนนะพี่น้อง ลืมตัว ต้องค่อยๆกินนะพี่น้อง ครับแล้วแล้วเลย
ป้าก็จะไปก็
แล้วเราได้ไง
แต่ก็พูดลิ้นอ่ะ อืม
อ๋ออีกโด
คุณลุงบอกว่าอิ่มแล้วนะครับพี่น้องครับ <laughs> อิ่มแล้ว หนุ่มน้อยกินเสร็จนอนดูโทรศัพท์เลยนะครับพี่น้องครับ น่าจะง่วงนะครับ พี่น้องครับ คุณลุงจะกลับแล้วนะครับ คุณป้ามาตามนะครับ ก็พอกลับด้วยกันสองคนนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวพวกผมจะนอนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ง่วงแล้วครับ <laughs> เหลือแค่สามคนนะพี่น้อง <laughs> อีกสองคนไปบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านแล้ว ก็ไปนอนที่บ้านนะครับ อันนี้กินข้าวกินปลาเสร็จ จะนอนแล้วนะครับ ฝันดีนะครับพี่น้องครับ หนาวครับ หนาวมากเลยพี่น้องครับ <laughs> ไม่ไหวแล้ว นอนแล้วนะครับ พี่น้อง เออ
เลยพอดีอยากเลย
เช้านี้อากาศหนาวมากครับพี่น้องครับ เย็นเย็น กินหนูย่างนะพี่น้อง คุณลุงนี่กลับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่น้อง <laughs> คุณป้ามารับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ <laughs> นอนด้วยกันสามคนเนี่ยครับ นอนนี่หลับฝันดีนะพี่น้องครับเมื่อคืน <laughs> หลับลึกเลย ผมจะให้ดูบรรยากาศช่วงเช้านะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าๆนะครับ ยังมืดอยู่เลยพี่น้องครับ เช้าเช้าอย่างนี้เนี่ยพี่น้องครับ
ไม่นะจอห์นซีน่า
นี่ ช่วงเช้านี้ก็น้องๆก็ย่างหนูนะครับ น้องชายกับหลานชายนะครับย่างหนูนะครับ โอ้นอนเมื่อคืนนี้ หนาวเกินนะพี่น้อง คุณลุงนี่หนีเลยพี่น้องคุณป้ามารับให้กลับบ้านนะครับ สวัสดีช่วงเช้านะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ วันนี้กับผมกับน้องชายนะครับจะร้องเพลงให้ฟังสักเพลงนะครับ สั้นๆนะครับ ชื่อว่าเพลง คำอธิษฐานนะครับ พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสว่าง ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชา พระเยซู เรารู้ว่าคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสว่าง ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชา พระเยซู เรารู้ว่าคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเราให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์
พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชา พระเยซู เรารู้ว่าคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์
โอเคนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> ยังไงก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
Get hot.